คุณผู้ชมครับวันนี้นะครับมีการเปิดเผยตัวของทรัพย์สินของพลตำรวจโทพงษ์พัฒน์ฉายาพันธ์นะครับอดีตผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางคือจำนวน ทรัพย์สินก็ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะฮะเม็ดเงินก็มหาศาลนะครับแล้วก็ช่วงเช้าที่ผ่านมาครับพันตำรวจเอกสีหนาท
ค่ะ
ประยูรรัตน์นะครับเลขาธิการคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินหรือว่าปปงนะครับแถลงข่าว มหกรรมขายทอดตลาดครับตัดวงจรการฟอกเงินนำเงินคืนสู่แผ่นดินก็นำทรัพย์สินที่ยึดได้จากพลตำรวจโทพงษ์พัฒน์ฉายาพันธ์นะครับมาเปิดให้ผู้สนใจเนี่ยเข้าชมก่อนที่จะมีการยื่นประมูลกันนะครับที่กองพันทหาร ขอไปครับกองพันทหารราบที่สองกรมทหารราบที่หนึ่งมหาดเล็กรักษาพระองค์นะครับถนนแจ้งวัฒนะนะครับเดี๋ยวเราจะไปติดตามบรรยากาศของการแถลงข่าวช่วงเช้ากับผู้สื่อข่าวของเราครับคุณอิทธิพัฒน์ปิ่นรังโรจน์ครับ
เชิญค่ะ
เชิญครับคุณอิทธิพัฒน์ครับ
นี่คือทรัพย์สินทั้งหมดของพลตำรวจโทพงษ์พัฒน์ฉายาพันธ์อดีตผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางที่ปปงอายัดทรัพย์ไว้ฐานกระทำทุจริตปราบปรามการฟอกเงินนะครับซึ่งในวันนี้ครับปปงได้นำทรัพย์สินทั้งหมดจาก สองหมื่นเจ็ดพัน รายการนำมาจัดประมูลขายทอดตลาดในรอบแรกครับและเปิดให้ประชาชนเข้าชมครับซึ่งวันนี้ถือว่าได้รับความสนใจจำนวนมาก วันนี้คณะกรรมการการปราบปรามการฟอกเงินนะครับได้นำทรัพย์สินเหล่านี้ครับออกมาจัดแสดงครับให้ประชาชนที่สนใจได้เดินทางเข้ามาเข้าชมนะครับซึ่งมีผู้ที่สนใจเข้ามาร่วมชมเป็นจำนวนมากครับพันตำรวจเอกสีหนาท ประยูรรัตน์เลขาธิการปปงระบุนะครับว่าเงินที่ได้จากการขายทรัพย์สินทอดตลาดจะนำไปเก็บไว้ในบัญชีของปปงซึ่งหากปปงชนะคดีจะนำส่งให้กระทรวงการคลังเพื่อให้เป็นทรัพย์สินของแผ่นดินต่อไปครับแต่หากศาลสั่งคืนเจ้าของทางปปงจะคืนให้พร้อมกับดอกเบี้ยเจ้าทรัพย์นะครับและยืนยันว่าจะไม่มีการเรียกทรัพย์คืนจากผู้ซื้อเลขาธิการปปงบอกด้วยนะครับว่ามีผู้ที่สนใจสอบถามเข้ามาเป็นจำนวนมากครับนอกจากทรัพย์สินส่วนใหญ่ที่สามารถนำขายทอดตลาดได้นั้นยังมีทรัพย์สินที่ไม่สามารถขายทอดตลาดได้ส่วนใหญ่เป็นทรัพย์สินที่มีมูลค่าไม่เสื่อมราคานะครับทั้งเพชรพลอยอัญมณีส่วนประเภทวัตถุโบราณเก่าแก่สิ่งของหายากมอบให้กับกรมศิลปากรนำไปดูแลทั้งหมดแล้ว
โดยการ ขายทอดตลาดนั้นเราจะมีทรัพย์สินในช่วงแรกหรือรอบแรกนี้ประมาณ หนึ่งพัน รายการ นะครับ หนึ่งพัน รายการ ใน หนึ่งพัน รายการเนี่ยเราจะแบ่งประมูลวันละ สองร้อยห้าสิบ รายการ นะโดยทรัพย์ลำดับที่หนึ่งนะครับถึง สองร้อยห้าสิบ อาจจะขายทอดตลาดในวันที่ ห้า มีนาคม ทรัพย์ตามลำดับที่ สองร้อยห้าสิบเอ็ด ถึง ห้าร้อยหนึ่ง จะขายทอดตลาดในวันที่ หก มีนาคม และทรัพย์ในรายการที่ ห้าร้อยสอง ถึง เจ็ดร้อยห้าสิบ ขายทอดตลาดในวันที่ เจ็ด มีนาคม และวันสุดท้ายนะครับคือวันที่ แปด มีนาคมเราก็จะ ขายทอดตลาดทรัพย์สินรายการที่ เจ็ดร้อยห้าสิบเอ็ด ถึงทรัพย์รายการที่เจ็ด รายการที่ หนึ่งพัน ครับ
สำหรับทรัพย์สินที่นำมาขายทอดตลาดในวันนี้นะครับมีทั้งประติมากรรมทรงคุณค่าพระพุทธรูปสมัยเชียงแสนประติมากรรมหินแกะสลักภาพวาดจิตรกรรมศิลปินชั้นนำเฟอร์นิเจอร์หรูหลากสไตล์ชุดโต๊ะรับแขกจากหยกชุดรับแขกสมัยวิกตอเรียปากกาหรูนาฬิกายี่ห้อโรเล็กเรือนทองฝังเพชรหลายเรือนเครื่องแก้วเจียระไนถ้วยชามโบราณถ้วยเบญจรงค์ครับสำหรับทรัพย์สินที่มีมูลค่าแพงที่สุดสิบห้าล้านบาทคือภาพวาดบ้านริมน้ำเมืองเนเธอร์แลนด์อายุหนึ่งร้อยเก้าปีครับฝีมือศิลปินชาวฮอลแลนด์ซึ่งศิลปินภาพวาดและกวีชื่อดังอาจารย์นิรันดร์ไพจิตรผู้ประเมินทรัพย์สินบอกนะครับว่าขณะนี้มีผู้สนใจจำนวนมากหนึ่งในนั้นคือคุณบุญชัยเบญจรงคกุลครับส่วนความคืบหน้าคดีกรณีสนชเชิญปปงหารือร่วมกันในการป้องกันพระพุทธศาสนาคดีสหกรณ์เครดิตยูเนียนคลองจันทน์ปปงได้รับข้อเสนอและจะเร่งดำเนินการตามคณะกรรมการปฏิรูปสนชที่พบมีการกระทำความผิดเส้นทางการโอนเงินเข้าบัญชีเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายจำนวนกว่าสามร้อยสี่สิบแปดล้านบาทหากพบว่าทรัพย์สินเกี่ยวข้องกับการกระทำความผิดจะเร่งดำเนินคดีต่อไปครับสำหรับการเปิดให้ประชาชนเข้าชมวันนี้นะครับมีประชาชนเดินทางเข้ามาสนใจจำนวนมากครับ สำหรับประชาชนที่สนใจนะครับนอกจากจะเดินทางมาดูด้วยตัวเองแล้วนะครับยังสามารถเข้าไปได้ในเว็บไซต์ แอมโล ดอท จี โอ ดอท ที เอช ครับแล้วก็เข้าไปดูรายละเอียดครับทั้งหมดเป็นความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นที่นี่ครับช่วงนี้กลับไปที่สถานีครับ
ค่ะขอบคุณคุณ ittipat นะคะ
เรียกว่าเป็นสวรรค์นะครับสำหรับคนที่ชอบของเก่าหรือว่าเป็นนักสะสมนะครับมีหลากหลายทั้งภาพถ่ายมีทั้งเครื่องประดับนะครับแล้วก็มีทั้งพระพุทธรูปด้วยนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะเขาบอกว่าภาพวาดฝีมือศิลปินชาวดัชนะคะอายุหนึ่งร้อยเก้าปีราคาประมูลเริ่มต้นเนี่ยเขาบอกว่าสิบห้าล้านบาททีเดียวคุณรัฐคะเขาจะกำหนดเปิดดูทรัพย์สินได้สองวันก็คือสองกับสามมีนาคมก่อนที่จะเปิดประมูลในช่วงวันที่ห้าถึงแปดมีนาคมนี้เป็นรอบแรกยังคงมีรอบหลังในช่วงสิ้นเดือนด้วยค่ะ
ครับ ก็ ครับ